คนออกมาเดิน ทั้งลูกทั้งหมา สามี นางมาเอารถเราไปทำงาน เช้าเช้า อากาศดีๆในการทำงาน รอยคน รอยกระต่าย หิมะเริ่มลงแล้วนะคะ ลงแบบทุกวัน ปล่อยๆปล่อยๆไม่เหมือนปีที่แล้ว ลงมาแค่วันเดียวก็หนาตึบละ นี่ที่ลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถ ไทยร้อนไหมคะ เพื่อนๆที่อยู่ไทยร้อนเปล่า หิมะเต็มต้นไม้เลยสวยงาม ช่วงพักเที่ยงนะคะ เห็นหิมะมันเกาะต้นไม้สวย เลยมาแอบยืนถ่าย คนเดินออกกำลังกายเขาคงคิดว่าทำอะไร แต่มันสวยจริงๆนะคะ ถ้าลมมานี่ก็คงไม่เกาะกิ่งไม้ละ ต้องรีบถ่าย งานสามีนะคะ นางกับเพื่อนไปทำงานที่ต่างอำเภอ บอกให้นางถ่ายส่งมาให้ เพื่อนนางกำลังทำงานอยู่ ไม่ได้ไกลหรอกค่ะ เนื่องจากมันหนาวนะ อากาศมันหนาว นางก็ก่อไฟ แล้วก็ปิกนิกกัน ไปกันสองคนค่ะ แกก็บอกว่าอากาศไม่ค่อยหนาวนะ แต่ว่ามันเย็นที่มือ นางปล่อยให้เพื่อนทำงาน นางก็ถ่ายไว้ บอกแกว่าอย่าถ่ายไกลนะ กลับมาที่ในเมืองค่ะ ช่วงพักเที่ยง เห็นหิมะในต้นไม้สวย เดินออกมาถ่าย คนที่เขาเดินออกกำลังกายเขามองว่าอีนี่ทำอะไร ดูเอานะคะ หิมะวันเนี้ย วันนี้นักเรียนได้เล่นหิมะแล้วนะคะ